โอเค 180 แล้ว นู่นฝนตก เนี่ยฝนตกเลย เนี่ยฝนตก เนี่ย ใครเห็นชัดเจนบ้างเลยนะคะ โอ้ยอย่าบังดิ อย่าเล่นดิแก้วตา นี่ฝนมันตก มันจะไอครับ ไอนะครับ นู่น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 ลงไปข้างล่างกัน รอแป๊บนึงก่อนนะคะ ลงมาดิแก้วตา ลงมา ลง ลง
ไม่ลง
ตบเลย ลงมา อ่ะ เนี่ย ลงมา ลงมา เอาเกือบ ลงมา
แป๊บเดียว บอกเขาไปเที่ยว ไปเที่ยว
เตะนิ่ง ลงมา เดี๋ยวจะไปตรงนู้นกันนะคะ วิ่งไปกันเนาะแก้วตา ไป โอ๊ย หน้าสวยมากเลยนะทุก ต้องกลับก่อนเร็วนะ แต่หน้าสวยจริง เดินตามหลังแก้วตา นอนคือไอ อุ้ย ไม่ได้ดูทางเลยเหรอ เกือบล้มแล้ว แก้วตาทำไรอะ แค่นี้ก็เลยนะคะ บ๊ายบาย EP 3 ตอนจบ บ๊ายบาย